สวัสดีครับ หลังจากเมื่อคืนเฮาจัดหนักจัดเต็มนะครับ หน้าตาก็สิโทรมๆ แหน่นะครับผม หน้าตาบวมๆ นะครับ ซัดเบียร์ไปหลาย มื้อนี้เฮาก็สิพาไปตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ เป็นตลาดม่อนนะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมาตอนเช้าๆ นะครับ เพราะว่าเฮาสิมาตักบาตรนะครับ มาใส่บาตรพร้อมนะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับผม ประมาณ 6 โมง 7 โมงนะครับ นึกว่าจะตื่นบ่ทันนะครับผม จัดหนักจัดเต็มเมื่อคืนนี้จนฮอดตี 3 ตี 4 พู้นแหล้วครับ สภาพก็สิหนักแหน่ มื้อนี้ก็สิพ้ออันเน็ตไอดอลนำนะครับผม เน็ตไอดอลโยชิบ่ครับ หรือเพิ่นชื่ออิหยังบุนี่ครับ เน็ตไอดอลเพิ่นก็สิดังเติบนะครับ นี่ครับ เป็นดอกไม้ม่อนนะครับ เป็นนี่นะครับ หน้าตาของเพิ่นนะครับ แม่นโยชิบ่นะครับผม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับผม ก็มาเซลฟี่นะครับ มารอใส่บาตร คนก็สิมารอใส่บาตรหลายนะครับ ตอนยามมื้อเช้านะครับ เพิ่นก็สิพากันมาใส่บาตรนะครับ ทำบุญนะครับผม บรรยากาศตรงฝั่งทางพุ้นนะครับ เพิ่นสิได้เป็นพายเรือมานะครับ เป็นพระเพิ่นพายเรือมา นี่ป้ายอันตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ นี่นะครับ คนก็ได้ย่างลงไปอันรอใส่บาตรนะครับผม นี่ผมก็มาขอถ่ายเซลฟี่แหน่จักหน่อยนะครับ ยกโป้สองนิ้ว สภาพก็หนักเติบนะครับ <laughs> สิได้บุญก็ได้บาปนะครับ มื้อคืนกินเหล้าผิดศีลนะครับ ข้อ 5 นะครับ มาขี้โม้กับลูกพี่นะครับ ว่าสิว่าไปนั่งกันข้างๆ โยชินะครับ ลูกพี่ว่าสิซูมให้เบิ่งแหน่ ซูมให้เบิ่งพุ้นนะครับ โยชิเพิ่นก็สินั่งอยู่ตรงนู้นนะครับผม เพิ่นก็สิมาถ่ายคลิปคือกันนะครับ ถ่ายคลิปมาใส่บาตรมาเที่ยวคือกันนะครับผม บรรยากาศน้ำไหล ตรงนี้ก็สิเป็นอันของใส่บาตรนะครับ ของใส่บาตรราคาชุดละ 49 บาทนะครับ เฮาก็ให้ไป 50 บาทนะครับ เฮ็ดบุญไปนำนะครับ บาทหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าอีกบาทหนึ่งเพิ่นสิเอาเข้าวัดนะครับ คนไทย อันนี้ก็สิเป็นผู้สาวนะครับ ขายดอกไม้ ดอกไม้ก็สิ 20 บาท อันนี้ก็สิเป็นเด็กน้อยม่อนนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นวันเสาร์บ่ครับ หรือวันอาทิตย์ เพิ่นก็สิบ่ได้ไปโรงเรียนนี่ครับ บรรยากาศร้านสวัสดิการนะครับ เด็กวัดนะครับ อันนี้ก็สิเป็นป้ายนะครับ ป้ายอันเพิ่นพาพระมานะครับ พระมาบิณฑบาตนะครับ ตามน้ำนะครับผม นี่คุณยายเพิ่นก็สิมารอใส่บาตรนะครับ นี่ครับ เฮาก็สิซื้อมาแล้วครับ กับดอกไม้ ดอกไม้ก็ชุดละ 20 นะครับ อันนี้ก็ชุดละ 29 นี่แหละครับ พระเพิ่นก็สิได้มาแล้วนะครับ มีคนพื้นบ้านเพิ่นนำครับ อันพายเรือมาให้เพิ่น พายแพนะครับ พระสามรูปนะครับผม คนก็สิมารอใส่บาตรหลายนะครับ พู้นนะครับ สุดสายตานะครับ สุดสายตากล้องนะครับ กล้องถ่ายได้ส่ำนี้ครับผม คนก็เต็มเบิดนะครับ สองข้างทาง มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันพระบ่ครับ วันประทายข้าวนี่แหละครับ วันแจก ประทายข้าวเปลือก บ่แม่นประทายข้าวเปลือกหยัง ข้าวประดับดินนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ พระเพิ่นก็สิมาถึง เพิ่นสิลงแพมานะครับ เพิ่นก็สิรอมารับบาตรนะครับ รอคนมาใส่บาตรนะครับ เปิดบาตร นี่ครับ คนก็สิทยอยเข้าไปใส่บาตรเรื่อยๆ นะครับ คนก็เดินเข้าไปใส่บาตรเรื่อยๆ ผมก็สิรออยู่ทางหลังก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยู่แถวท้ายๆ นะครับผม ให้เพิ่นเข้าแถวถ่านะครับ ผมก็ขอมาถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิป ก็สิมีเด็กนะครับ เด็กปิดเรียนบ่ครับ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาเก็บเกิบนะครับ เก็บรองเท้านะครับผม รองเท้าไปเรียงไว้นะครับ เฮาทางนี้เพิ่นก็ให้เดินอ้อมนะครับ ถอดเกิบไว้ข้างนี้นะครับ มีเด็กเก็บรองเท้า
เกิบเสียเด้อ ถ่ายไป
นะครับ เดินเข้าด้านในเลยนะครับ
นี่นะครับ ของใส่บาตรของเฮานะครับ
นะครับ
<laughs> อันเด็กน้อยแนมเบิ่งกล้องนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปนะครับ แนมเบิ่งกล้องล็อกแล็กล็อกแล็กนะครับ นี่ครับ เฮาก็ใส่บาตรไปนะครับผม คนก็ต่อแถวมาเข้าเรื่อยๆ นะครับ พู้นนะครับ คนหลายคักครับมื้อนี้ครับ นี่นะครับ เฮาก็เดินมาให้ทิปเด็กนะครับ เด็กเก็บรองเท้านะครับผม มีอยู่ 10 บาทนะครับ บ่ได้เตรียมพร้อมนะครับ มื้อคืนนี้ก็จัดหนักจัดเต็มโพดนะครับ สภาพก็แย่ๆ เติบนะครับ มาก็แบบแห้งๆ แหน่จักหน่อยนะครับผม ขนาดบ่ได้กินหลายยังเมื่อยนะครับ เมื่อคืนนี้ สภาพบ่ให้เลยกินบ่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นโรงน้ำชานะครับ โรงน้ำชาโอ๊ะป่อยนะครับ ของคนมอญนะครับผม คนมอญเพิ่นก็ได้มาเฮ็ด ตลาดก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ตลาดก็สิเล็กๆ นะครับ แต่ว่าร่มรื่นดีนะครับ เป็นของพื้นบ้านเขาเจ้านะครับ พื้นเมืองของคนมอญนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดได้ดีนะครับผม บรรยากาศก็สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศหลักล้านพุ้นแหละครับผม นี่ครับ เพิ่นก็มีร้านข้าวหนมเส้นก๋วยเตี๋ยว ร้านปิ้งไก่คือบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่าก็สิมีของที่ระลึกของพื้นบ้านเพิ่นก็หลายนะครับ มีหมี่กอยนะครับ บั้งข้าวหลามบ่ครับ คืออิหยังก็บ่รู้นะครับ นี่นะครับผม ผมก็สิเดินไปเรื่อยๆ นะครับ เดินชมบรรยากาศนะครับ อู้ ผู้สาวอยู่นี่ก็มีแต่คนน่ารักนะครับ สาวมอญนะครับ มีแต่คนขาวๆ งามๆ นะครับ นี่ครับ ผู้สาวขายของนะครับ ก็บ่กล้าถ่ายเพิ่นหลายนะครับ ถ่ายบรรยากาศ เดี๋ยวเพิ่นด่านะครับผม <laughs> ไปลักถ่ายเพิ่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นธงไทยนะครับ อยู่ตรงนี้ก็สิเป็นของประเทศไทยนะครับ ก็สิติดอยู่ชายแดนไทยพม่า ก็สิโดนไกลเติบนะครับ ใกล้ๆ กันอยู่ดอก ประมาณใกล้ๆ ไกลๆ นี่แหละครับ บอกบ่ถูกนะครับผม นี่ครับ คนก็สิได้มากินข้าวเช้าอยู่นี่นะครับ บรรยากาศ มากินบรรยากาศก็โอเคครับผม บรรยากาศร่มรื่นดี กินข้าวก็แซ่บครับ คันได้กินข้าวไปนะครับผม นี่นะครับ เฮาก็เดินมาเรื่อยๆ หม่องอันนี้ก็สิเป็นหม่องสุดนะครับ หม่องสุดตลาดเพิ่นนะครับ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องนั่งเล่นนะครับ นั่งเล่นชมวิว ซื้อของมากินได้นะครับผม ตรงนี้ร่มรื่นดีครับผมนะครับ คนก็สิได้นั่งกินข้าวนะครับ เฮาก็ไปหาเลาะถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศคือเก่านะครับ น้ำไหลนะครับ ยามฝนช่วงนี้ก็ได้ น้ำไหล บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ คันแม่นอยู่แถวบ้านผมโดดแล้วนะครับผม <laughs> เล่นแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้แถวนี้นะครับ หน่อไม้หัวตู้ๆ แน่นะครับ อยู่แถวบ้านเฮามันก็สิหัวแหลมนะครับ ไผ่ป่านะครับผม เพิ่นว่า มาขอเซลฟี่กับลูกพี่ โอ้ สภาพบ่ไหว ลูกพี่ก็เลย จนจัดหนักหลายเพิ่นว่านะครับผม ธงไทยก็ติดเต็มนะครับ คนกินข้าว อันนี้ก็สิเป็นของที่ระลึกนะครับ ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาพื้นบ้านเพิ่นนะครับ บางอันเพิ่นก็หยิบเอานะครับ บางอันเพิ่นก็มาแต่ตลาดคือกันนะครับ ตลาดชุมชนของที่ระลึกนะครับ เฮาก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ ถ่ายไป มีร้านยำร้านหยัง ก็คือตลาดบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่าก็สิมีของกินบ้านเพิ่นนำนะครับ ของกินบ้านเฮานำครับ ปนๆ กันไปนะครับผม นี่ครับ คนก็ต่อหลายนะครับ ต่อแถวซื้อนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าคนก็สิหลายๆ เติบนะครับ เพราะว่าคนเพิ่นมาใส่บาตรนะครับ เทิงมื้อนี้ก็สิเป็นวันพระพร้อมนะครับ นี่นะครับ ผู้สาวม่อนนะครับ น่ารักครับผม นี่ผมมักคนนี้นะครับ มักแฮงครับคนนี้ แฟนในอนาคตผมเลยนะครับ คนนี้ครับ สเปคครับ บ่กล้าถ่ายเพิ่นดนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นใส่กุมตาเอานะครับผม แต่ว่าคนนี้ โอ้โห สุดยอดครับ มักสเปคนะครับ ผู้หญิงในฝันเลยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นของที่ระลึกนะครับ เว้าหลายใหญ่ฮะ อันนี้ก็สิเป็นผึ้งนะครับ เพราะว่าอำเภอนี้ก็เป็นอำเภอสวนผึ้งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ มีผึ้งเป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ครับ ก็สิมีเด็กตีระนาดนะครับ ต้องแนงต้องแนงนะครับ มาให้ทิปเด็กตีระนาดครับ ค้นหากระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังก็สิบ่มีเงินนะครับ เงินก็เบิดนะครับผม ช่วงนี้ช็อตนะครับ ช็อตแหน่จักหน่อย เยี่ยมยกโป้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ วิถีโอ๊ะป่อยนะครับ หรือว่าวิถีมอญนะครับ เสื้อผ้าเป็นที่ระลึกนะครับ อยากได้อยู่ครับ แต่บ่กล้าใส่นะครับ <laughs> กล้าใส่อยู่ครับ เว้าเล่นนะครับ แต่ว่าบ่ได้ซื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นด้านทางหลังนะครับ ด้านทางหลังทางออกนะครับ เฮาก็ยังบ่กลับนะครับ ขอถ่ายบรรยากาศอีกจักหน่อยนะ อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้พื้นบ้านเขาเจ้านะครับ เหมือนแถวผ้าป่าบ้านเฮานะครับ บุญกฐินก็สิมีดอกไม้อันนี้แหละครับ เพิ่นเฮ็ดมานะครับ นี่ครับ เป็นเอกลักษณ์เพิ่นเลยนะครับ นี่ครับผม นี่เฮาก็สิเดินเข้ามาป่าไผ่นะครับ แถวนี้ก็สิเป็นร้านน้ำชานะครับ ร้านน้ำชากาแฟนะครับ อันนี้ก็สิเป็นทางสุดท้ายของทางขัวนะครับ ทางหลังเฮาก็สิเป็นข้างซ้ายนะครับ ที่เฮาเดินมานะครับผม เดินอ้อมนะครับ มันอ้อมได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศร้านนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับ อยากเข้าไปอยู่ครับ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปครับ ย้านเพิ่นว่าครับ เข้าไปบ่ซื้อเพิ่นนะครับ ลูกพี่เพิ่นก็อยากกลับแล้วครับ เพิ่นก็ได้นั่งถ่าเลยครับ เฮาก็ขอถ่ายแหน่จักหน่อย ทางพุ้นก็สิเป็นพระเพิ่นมานะครับ เพิ่นล่องแพมาบิณฑบาตนะครับ อันนี้ก็สิเป็นร้านนั่งชมวิวนะครับ ซื้อของมากินได้นะครับผม อันนี้ก็หมากกาแฟนะครับ หรือว่าหมากโกโก้นะครับ เพิ่นคั้นน้ำมา อันนี้หลังจากคนใส่บาตรแล้วนะครับ พระเพิ่นก็มาให้พรนะครับผม ให้พร ผมก็มารับพรจากเพิ่นนะครับผม ก่อนสิกลับนะครับผม คนก็มานั่งถ่ารับพรนะครับผม พระเพิ่นก็สวดไปนะครับ อันนี้ก็สิเป็นต้นงิ้วใหญ่โบราณนะครับ บ่ได้ถ่ายคักนะครับ เฮาก็สิกลับแล้วนะครับ มื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับผม